10 ไร่ 5.5 ล้านเท่านั้นพร้อมบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้เลย
เวอร์หน้าอะไร10ไร่มันจะขนาดนี้
โอ้ยเห็นเราอย่างนี้ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แล้วอีกอย่างนะโฉนดด้วยนะครับ
แสดงว่าชอบไหมชอบไหม
อุ้ยของนี้นะขอบอกเลยนะ นาทีทองสำหรับคนที่อยากได้ที่พร้อมบ้านที่แบบว่า
อืม
สามารถที่จะ ทำผัก รับผักจากชาวบ้านมาจัดแล้วก็ไปสีเมืองได้เลยตรงนี้
อ่า โอเคอย่างเงี้ยไหนๆก็ได้ละพาดูหน่อย อยากเห็นข้างใน
โอเค ตามมา ไป
อ่า
ก่อนอื่นก่อนเข้าบ้านเราอยากให้มาดูลานอเนกประสงค์ก่อน
อืม
มา นี่เลยลานกว้างๆอย่างเงี้ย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  ไม่ได้โม้เลยนะจ๊ะไม่ได้โม้เลยนะตรงเนี้ยคุณจะจัดผักคุณจะรับผักจากชาวบ้านมาเนี่ย วิ่งตรงเข้ามาเนี่ยถอยรถนะถอยก้นเข้ามาเนี่ยลงของแล้วแพ็คของเอาไปขายได้เลยนะแล้วก็คนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะก็มีห้องน้ำห้องอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยแถมยังเนี้ยค่ะต่อไปยังครัวด้านท้ายเนี่ยค่ะโดยที่ไม่ยุ่งกับคุณได้เลยนะคะนี่นะคะ
สบายเลยนะเนี่ย อืม
ให้ดูหลังบ้านก่อน กว้างมากขอบอก
นี่จะหูยนี่แค่หลังบ้านนะ ห้องครัวนะ
เลดี้ขวัญจิตนี่ไม่ชอบให้เข้าหน้าบ้านนะคะเข้าด้านหลังค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนไปหลังก่อนไปในบ้าน
อ่ะ
ผมถามนิดนึงไอ้ข้างหลังเนี้ย เนี่ย
ไหน
ข้างหลังเนี้ย
นี่ก็ที่ของเรา
เอาละ
ใช่
ว้ายที่
ขอบอกว่านอกจากที่เราจะรับผักจากคนอื่นแล้วนะคะเราก็ปลูกของเราเองด้วยแล้วก็แพ็คเองเลยเนี่ยที่10
อืม
ไร่ 33 ตารางวาขอโทษเถอะค่ะถ้าเกิดว่าที่เยอะขนาดนี้คุณไม่ปลูกผักคุณไม่แพ็คของแล้วคุณจะเก็บที่ไว้ทำอะไร
อย่างนี้แสดงว่า10 ไร่แสดงว่านู่นเลยนะดูนะนู่นนะไกลๆนู่นน่ะติดแนวป่านู่นนะ10 ไร่
คือถ้าเดินไปพี่ก็เหนื่อยพี่เริ่มแก่แล้วนะ <laughs> ก็ขอชี้เอาก็แล้วกัน
อืม เอาโอเคเราไปดูในบ้านต่อในบ้านนะเข้าข้างไหน
อ่ะ ไป อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ ไหนๆก็เข้าข้างหลังไม่ให้เข้านี่งั้นเข้าข้างหน้าแล้วกันอ่ะโอเคปะ
เอาเข้าข้างหน้าดีกว่า
นี่เลย โอ้ระหว่างที่เดินมานี่ก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะหอบแล้วนะ
ใหญ่ใหญ่โตใหญ่โตหลังนี้ใหญ่โต
โอ้นี่แล้วขอบอก
สีชมพูหวานแหววเลยนะ อันนี้บันไดสเตนเลส
สแตนเลส
อืม
เสื้อสีชมพูก็มารับกับบ้านสีชมพูนี่แหละค่ะไปเดี๋ยวขึ้นกันไปข้างบน ประตูอะไรต่างๆเนี่ย ไม้สักนะจ๊ะ ไม้สักอย่างดีเลยนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีระเบียงต่างๆนะคะก็ทำด้วยสแตนเลสหมดเลยนะจ๊ะ
สวยๆเลยสวยๆเลย
สวยๆเลยจ้ะทุกอย่างนะจ๊ะโอ้โหเขาบอก
ว้าวว้าวมีมุ้งลวดให้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในทีหลังนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปค่ะ แล้วจุดที่ยืนอยู่นี่นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะก็คือห้องโถงที่ต่อเข้ามาจากทางเข้าบ้าน เป็นไง ฝ้าสวยงามไหม
สวยงามสวยงามแล้วตอนนี้มันกี่ห้องครับเนี่ย
3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องโถง
โอเค
แล้วก็ 1ครัวใหญ่
ครัวเมื่อกี้เราไปดูครัวมาแล้วพาไปดูห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่ง
ถ้างั้นเอาขอโซนด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะได้แบบห้องนี้เป็นห้องที่มีหน้าต่างเยอะเลยนะ เพราะว่า1ตึ๊ด ตึ๊ดแล้วก็นี่
กว้างกว้าง
ห้องนี้ไม่ต้องติดแอร์ก็ได้นะ แต่เขาก็ติดแอร์ให้
อ๋อนี่แอร์อยู่ข้างหลังนี่โอ้โถเอ้ยแอร์อยู่นี่แอร์
เอาง่ายๆก็คือห้องนี้รับลมสบายๆเลยแหละ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยเป็นหน้าต่างแบบเนี้ยค่ะเขาเรียกหน้าต่างแบบบานยาวๆเนี่ย
หน้าต่างมันสูงหน้าต่างมันสูง
หน้าต่างบานสูงนี่เลยเนี่ยรอบทิศทางเลย
โอเคเราไปดูห้องที่สองต่อห้องที่สองนำไปเลย
ปะ นี่แล้วก็เนี่ย ไม้สักทั้งนั้น นี่นะจ๊ะ แล้วก็มาอีกห้องนึง นี่ ห้องนี้ก็ติดแอร์ไว้ให้อีกเหมือนกัน
มีแอร์ทุกห้องเลยนี่แสดงว่ามีแอร์ทุกห้องเลยนะ
อันนี้ห้องนี้เอาไว้ส่องค่ะส่องพนักงานทำงาน
ส่อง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 
<laughs> ไม่ใช่ห้องนี้คือเป็นห้องที่เชื่อมต่อกับลานอเนกประสงค์ด้านล่างนะจ๊ะ
มีหน้าต่างมองเห็นวิวข้างล่างด้วยมา
แล้วก็อีกห้องนึงก็อยู่ตรงข้ามกับห้องนี้
อีกห้องนึงอยู่ตรงข้ามกันนะนี่นะ
นี่เลยจ้ะห้องนี้ก็ติดแอร์ไว้ให้อีกเหมือนกัน ห้องนี้ก็ไว้สามารถชมวิวรับวิวด้านนอกได้ ฮะแล้วก็
สวยๆ
ถัดออกเข้าไปตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำตรงนี้นะคะของเรามี2ห้อง นะสำหรับใครที่ชอบนั่งแบบโบราณ
ธรรมดาธรรมดา
นั่งยองเนาะ
เรียกโบราณนี่สแก่ใช่
<laughs> บ้านพี่เรียกว่านั่งยองเนาะ
นั่งยองนั่งยอง
อีกอย่างหนึ่งอีกห้องนี้นะคะชักโครกอันนี้สำหรับคนที่อยากนั่งอีกแบบหนึ่ง
แบบสบายสบายหน่อย
สำหรับพี่ชราภาพแล้วเริ่มนั่งยองไม่ค่อยได้แล้วอะไรประมาณนี้ไง
โอ้นี่ก่อนลงไปนี่
แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าห้องเนี้ย นะคะมันเป็นห้องที่ด้านล่างเป็นห้องครัวที่ตอนแรกเราบอกเข้าด้านหลังนะคะตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นห้องที่เชื่อมขึ้นมาด้านบนถ้าเกิดว่าตรงนี้นะคะสามารถที่แบบวางโต๊ะกินข้าวหรือว่าจัดเป็นลานอเนกประสงค์ทำอย่างอื่นได้อีก
นี่โอ้เนี่ยพอดีเลยกั้นห้องอีกห้องนึงสวยๆเลย
บางคนก็ อาบน้ำเสร็จวางตู้เสื้อผ้า
เนี่ย
แล้วก็สามารถแต่งตัวทำอะไรตรงเนี้ยรีดผ้าทำนู่นนี่นั่นทำตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็
ได้เลย อเนกประสงค์อันอเนกประสงค์
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกทีนึงดูอีกทีนึงอีกทีนึง
นี่ค่ะ อันนี้คือลงมาพอแต่งตัวเสร็จก็ลงมากินข้าวข้างล่างเลย
นี่นะแต่ที่บอกกว้างๆเหลือๆเลย
ใช่แล้วกว้างมากขอบอก ตั้งโต๊ะกินข้าวนี่แบบ เห็นไหมเวลาเดินโอ้โห
เหลือ
อย่างกว้าง
ตรงนี้มุมนี้นะวางชุดกับข้าวนะ
ตู้กับข้าวนี่เป็นโต๊ะชุดได้เลยนะ
นั่นไง อืม
ทำพวกอะไรนะพวกเบเกอรี่ที่สามารถแบบวางเครื่องชุดเครื่องไอ
ทำบาร์ เตาอบ สวยๆเลย
ที่ปั่นอะไรพวกนั้นอะพี่ก็เรียกไม่ถูกว่าพี่ไม่ค่อยได้ทำอาหาร
ได้ อันนี้ประตู
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวออกมา
อ่ะเดี๋ยวพาเมื่อกี้เราดูหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวพาไปดูทำเลหน้าบ้านหน่อยดีกว่า
กัน เนาะพี่ลืมบอกไปว่าตรงเนี้ยทำเลโคตรดีตรงที่ว่าติดกับถนนลาดยาง
เดี๋ยวพาไปดูอ่ะตามมาเดี๋ยวจะพาไปดู
ถ้างั้นปะเดี๋ยวเราไปกันเมื่อกี้นี้เราเริ่มตักประมาณตรงเนี้ยแล้วก็เข้าไปในบ้านแต่ว่าตรงจุดเนี้ยไปยังถนนลาดยางหน้าบ้านอ่ะเรายังไม่ได้พาไปเลย
อ่าฮะ โอ้โหนี่ก็ของเรานะนี่ของเรา
ต้องบอก กล้องรบกวนแพนหน่อยเนี่ยเรามีต้นไม้ใหญ่เลยนะ
อืม
มีทั้งหูกระจงนะมีทั้งไม้สักอะไรต่างๆนะทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่นะเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะคะเราก็มีจุดหลบ
อืม
อะไรหลบร้อนมีร่ม
หลบร้อนหลบร้อนนะมีลม
เป็นต้นไม้นะ
นี่นะเขาดูที่สังเกตดูนะเขาทำให้จอดรถผักแน่เลย แล้วที่บอกว่าเขาไปส่งผักกันที่สี่เมืองเนี่ยกี่กิโลซอรู้ไหมว่ากี่กิโล
โถถ้าเกิดมันไม่สะดวกสบายอ่ะพี่ไม่แนะนำหรอกเพราะมันแค่ประมาณ20กว่ากิโล อ่ะจับไปเป๊ะเลย24กิโล
24 24 กิโล
ไปตลาดสีเมืองรับรองผักไม่เน่าไม่เสียไม่ซิ
ไม่ซิอ๋อไม่ซิ
น้ำหนักไม่ลดชัวร์
โอ้ชัวร์อ่ะเดี๋ยวพาดูหน้าบ้านครับดูบ้าน
แล้วเนี่ยก็อันนี้แล้วด้วยค่ะ
เท อ๋อเขาทำ
นี่
เทหินคุกให้แล้วเทหินคุกให้แล้ว
ถมเอาไว้รับรองเลยค่ะตรงนี้น้ำไม่ท่วมอีกต่างหาก
น้ำไม่ท่วม
ป่ะรีบเดินเลยเดี๋ยวลูกค้าเขาเบื่อ
อ่า
ป่ะ
เดินเร็วๆดิ
เนี่ยเห็นไหมคะระหว่างทางเนี่ยค่ะเนี่ยพวกต้นสะเดาต้นสักต้นคูณว้าปลูกมีแต่ของไอ้นี่ทั้งนั้นเลยค่ะไม้มงคล
อืม สวยๆเลยนะ
ใช่แล้วก็หน้าบ้านถามว่าดินที่นี่ดีไหมดูหน้าบ้านเป็นตัวหลักเลยนะเขาปลูกมะละกอปลูกมะม่วงนู่นนี่นั่น
นี่เลยมะละกอโอ้โหงามๆเลยครับมะละกอนี่งามมาก อืม
แต่อย่างว่าเจ้าของเขาซื้อเอาไว้เขาไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำเขาก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ
อืม อายุเยอะแล้ว
เขาก็เลยอยากจะขายแล้ว
นี่
อ่ะเนี่ย มาให้ดูเลยนะคะ
นี่ถนน
เป็นไง
นี่
ถนน รถสองคันสวนกันสบายๆ
นู่นนะบ้านเราอยู่นู้นเนี่ยบ้านเราอยู่นู้นสีชมพูสวยๆเลย
แน่นอนเดี๋ยว ขวางให้รถชนซะเลย
นี่ข้างๆเพื่อนบ้านมีแล้วดูนะมีเพื่อนบ้านแล้ว
เดี๋ยว ใช่แน่นอนค่ะเดี๋ยวขอให้ดูใกล้ๆนิดนึงว่าดินหน้าบ้านเป็นไงดูจากเขาปลูกต้นมะละกอต้นมะม่วงนู่นนี่นั่นขอเขานี่คือฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นดินก็คือดินเดียวกัน
ดินเดียวกันเลย
นะคะอยู่ที่การดูแลและบำรุงนะคะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาปลูกพวกลำไยปลูกอะไรเงี้ยค่ะปลูกไม้ผลขายด้วยนะคะบางที่ก็ปลูกมะนาวแต่ตรงจุดของเราเนี่ยเนื่องจากว่า
อืม อืม โอเค
ดูจากสถานที่แล้วน่าจะเป็น จุดแพ็คของ
แพ็คของนะผมว่ารับของมาก็ส่งของ
เป็นโรงเรือน ใช่ เพราะแถวนี้เขาทำการเกษตรกัน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนี่ก็หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย เดี๋ยวพวกเที่ยว
ก่อนอื่นเราก็เนาะ อธิบายพอสมควรแล้วถ้าเกิดว่าตรงจุดไหนที่ยัง ไม่ได้อธิบายก็
เดี๋ยวบอกที่ตั้งเขาหน่อยบอกที่ตั้งคนดูหน่อย
โอ้เนอะอธิบายมาต้องนานยังไม่รู้เลยว่าอยู่จังหวัดอะไรที่ไหนเนาะ
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีค่ะ
เนื้อที่10ไร่นะ10ไร่ขายที่5.5 ล้าน
ใช่ มาขอดูโฉนดกัน
มาขอดู
แล้วก็ บ้านหลังนี้สร้างมากี่ปีแล้วนู่นนี่นั่นมาหลังไมค์กัน
เบอร์เอาให้เบอร์เขาด้วย
เบอร์นะ
เบอร์นั่นแหละ
จริงป่ะไม่
จริง
call center นะ <laughs> โอเค
ไม่ใช่เบอร์
เบอร์นะคะ 092-663-9424 ค่ะ
อีกที่
092-663-9424 งวดนี้แน่นอนเลยค่ะ
ตาม วันนี้ตามนี้นะสนใจใครสนใจ
<laughs> โอเค ได้ สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ติดต่อเข้ามานะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะ